จะฆ่าราชา
<laughs>
ภูเขาเป็นร้อยปีจ้ะ
ขอบคุณ ฉันมีสปินหน้าต่าง
พี่สิงโต พี่เล่นตัว
ใครเป็นลีโอบอกฉันมา
อ่ะ แน่จริงเอา mechanic ปะทะ mechanic ปะล่ะ
โอ้ย P.Singto กูจะฆ่า P.Singto
ฮะ
จะบูลลี่พี่เขา
เอ้า ทำไมทำกันอย่างนี้อ่ะแบบนี้มันก็เสียวแย่ดิ
กูเกลียดอีคาเฟนี่มันแจกจ่าย
พี่สิงโตอยู่
เสียง
รูปปั้นอยู่
ไหนอ่ะ
เอ้าไปกูยืนอยู่คนเดียวอ๋อ
พี่สิงโตเหรอ ก็ต้องอยู่ด้วยกันในนี้ดิแล้วดูตัวละครพี่สักก่อน
เออ
มันแยกระหว่างกันและบลูแกแยก
<laughs>
ขอร่วมวงด้วยนะอีราชาปลอม
สวัสดีค่ะ
พี่สิงโตอยู่ไหนหนอ
พี่สิงอยู่นี่ <laughs> มันรู้ <laughs> มันรู้
มึงมาสิปื้มแน่จริงมึงตามกูสิ
ว้ายตัวจริง
ทำไม
แน่จริงก็ตีก้นให้ได้
มาสิฉันจะทำให้เธอแหละ
แน่จริงก็ตีก้นให้ได้ดิกูจะตดให้
ก็มาสิ
รอนะน้องน้อง standby ไว้ standby ตรงนี้ไว้นี่ standby ตรงนี้ไว้
โอเคโอเค
ใครอยู่แถวนั้นพับมาให้หน่อย
ไม่ <laughs> โดนมันหลบ <laughs>
ใครอะ
เฮ้ย
อะไรอะ
นี่แน่ สู้กับ mechanic เหรอ ตัวจริงก็อยู่นี่
อ๋อ อ๋อ
โอ้ ขอบคุณมากๆเลยแหละ ขอบคุณสุดๆที่ยิง เอ้า โดนหัวแตกเฉยเลยอ่ะ ช่วยด้วย เอามันให้ล้ม
เอาให้มันตายเลยลูกแม่เชียร์
<laughs>
ว่าจะตีขนาดแก
บอกเลยว่า mechanic หนี
เล่า
ไปไป
น้อง
ฉันเคยทำร้ายแกเลยนะ
น้อง
จริงเหรอ
น้องสู้ mechanic ไม่ได้ นี่คือน้องแบบไอ้นี่มากเลยนะเนี่ย
จริงเหรอจริงเหรอนี่จริงเหรอคะจริงเหรอคะ ใส่ฉันนะ เงียบเงียบไว้เงียบเงียบ เงียบเงียบแล้วไปนั่ง
อุ๊ย
วาย
อีเจอีช้ามาสิ นี่ดู ดูเต้นโชว์เลย
แต้มแต้ม
เงียบเงียบค่ะเงียบเงียบ
ตบสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เงียบ เงียบเงียบ เงียบอะค่ะ
การเขี่ยหน่อยหน่อย
อ้า
มึงเจอ
เฮ้ยไม่มีราชา ไม่มี
อ้า
โอ้ยหมาเกาะกระโปรง
หมากัดมัน กัดมัน
หมาเกาะหมี
และคูณอีหัว
<laughs> ลุกให้ทันนะลุกให้ทัน ตอนเนี้ยพี่ว่ามันน่าจะโกรธแค้นพี่แล้วล่ะ
เสียงอะไร เมื่อกี้เสียงอะไรเฮิบเฮิบ
เสียงตด
เกาะหมีค่ะช่วยด้วย
และคูณตามและคูณไม่นี่และคูณ
เฮ้ย
เอ้ย
เว้ย
โดนแล้ว <laughs> อีคนปกป้องกูไปไหนแล้ววะเนี่ย
พี่ฟิว
หืม
เฮ้ย นะเว้ย
อะไรรักนะเว้ยน้องมีอาวุธอะไรบ้างเอาออกมาใช้ให้หมด
แกกล้าทำร้ายฉันเหรอ
แกเห็นแต่มันออก
เราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน แกกล้าทำร้ายฉันเหรออีพายูน
เออฮิวฮิวเร็วฮิวฮิว
ประยุทธ์
ไปก่อนแกไปก่อน
<laughs> ขอบคุณมาก
แกกล้าเหรอ แกกล้าเหรอ
ใช่ฉันกล้า
เอาดิ
แกกล้าทำร้ายคิงฉันเหรอ
มันจะมาทางไหน
แกทำร้ายคิงฉันเหรอ แกจะทำร้าย
คิง <laughs> คิงสู้อย่าคิดว่าพี่เล่น mechanic แล้วจะทำอะไรไม่ได้เด้ สู้สุดใจเพื่อท่านผู้นำ
บ่แม่นเล่นๆนะ
ตู้ผีสิง
เอ้ย
แก
<laughs> ไอ้เหี้ย ทำไมกูซื้อของไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวมึงเจอกู
<laughs> ทำไมดุจัง
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวมึงเจอแน่ ช่วยพระราชาด้วยช่วยด้วย
ไปค่ะไปก่อนเออแซ่บมาก
กูจะฆ่าคุณเหรอ
ไอเดน
แม่ ปังปัง
กูจะฆ่าราชา
<laughs>
กูขอเป็น100 ปีดีกว่า
ขอบคุณ ฉันมีสปินหน้าต่าง
หนูไม่ได้เป็นกระเทยอาไม่เชื่อ มาดูมิด
เอาติด
เออ
เดี๋ยวนะ
ไม่สู้หรอกไม่สนใจไม่เจ็บ
ทำไมฉันซื้อลูกลัคกี้แล้วมันหายไปครึ่งลูกอะ เดี๋ยวทำไมลูกลัคกี้มันหายไปครึ่งลูกอะ
<laughs> ที mechanic ไม่โดน อีผีจมูกใหญ่นะเจอกูแน่
What?
โอเคได้เกราะแหละ
มา ก็มาสิ ตามพี่สิงโตก่อนสวัสดีค่ะ
บัง บัง
สวัสดีค่ะ ไปสิคะ ไม่ไปหนูบอกให้คุณไปตรงนี้ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ เอามาเลยลูก เอามัน
เออ
ดีมาก
ขอบคุณที่บังให้พี่
กี่ตัวลูก เอามันเอามันลูก ฆ่ามัน
โอ้โห แดดมาจากตรงนั้นเลยเหรอ
ช่วยด้วย เอ้ยทำไมโดน <laughs> เศษพัดกระเด็นใส่แน่เลย
ไม่เป็นไรให้เธอ
<laughs> อีกทีมนึงเมื่อไหร่จะตายเนี่ยพี่ตายแล้วนะเนี่ย อีกทีมนึงมันนั่งนานยังวะอีกทีมนึงทำไมมันนั่งนานยังอะ
เอามันจับนั่งสิ จับแล้ว
พี่นั่งแล้วพี่สู้สุดชีวิตแล้ว
อีแรดคูน แก
เอาอีกชาวบินขึ้นไปหากู โอเคครับทุกคน P.Singto ก็ต้องขอตัวตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้วันหลัง P.Singto จะมาทำคลิปตลกๆให้ทุกคนดูอีกนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปของ P.Singto ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ P.Singto ด้วยนะสำหรับวันนี้ P.Singto ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเสียวเสียว